CPALL เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือราคาเนี่ยทำจุดต่ำสุดเนี่ยนะครับมาเรื่อยๆเลยเห็นไหมครับว่าในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยแดงมาสี่แท่งเลยไม่มีเขียวเลยนะครับคือแสดงว่าตลอดเดือนตุลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับลงทุกอาทิตย์นะครับแล้วก็แต่ละอาทิตย์ที่ลงเนี่ยนะครับมีการทำจุดต่ำสุดใหม่นะครับซึ่งสังเกตได้ว่าจากรูปนี้เห็นไหมครับว่า ทำจุดต่ำสุดเนี่ยนะครับ ใหม่อีกครั้งหนึ่งถ้านับจากการแพนิคในช่วงเดือนมีนาที่ผ่านมานะฮะ ทีนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดเราดู ข้อสรุปเนี่ยนะครับในรูปในเรื่องของข้อมูลตรงที่ที่ปรากฏได้เห็นเนี่ยนะครับจะเห็นว่าตอนนี้ พี อี ของ CPALL เนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า เท่า ซึ่ง ก็ต่ำสุดนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด มาเลย คือในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้ CPALL ราคาเนี่ยนะครับ พี อี เนี่ยอัตราส่วนตรงนี้เนี่ยต่ำที่สุดในรอบเรียกว่า เก้าปี สิบ ปีเลย นะฮะเพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้ท่านผมจะพาทุกท่านเนี่ยนะครับไปดูกันว่าแล้วข่าวอะไรบ้างกระแสข่าวอะไรนะครับที่มาผสมปนเปกับการที่ราคาของ CPALL เนี่ยนะครับไหลลงมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ โอเค นะก็ต้องบอกว่า เนื้อหาในวิดีโอเนี่ยนะหรือในไลฟ์เนี่ยนะครับเป็นเพียงกรณีศึกษานะครับไม่สนับสนุนให้เกิดการซื้อขายหลักทรัพย์ ใดๆทั้งสิ้นนะมาถึงกระแสข่าวแรกครับเป็นกระแสข่าวที่เกี่ยวข้องกับความที่นักลงทุนเนี่ยกังวลนะกังวลกันเรื่องของการเขาเรียกว่าเพิ่มทุนนะกังวลเรื่องของกระแสของการเพิ่มทุนของ CPALL เรามาดูกันอย่างนี้ก่อน เรามาดูอย่างนี้ก่อนว่า ผมจะเล่าอย่างนี้ว่า CPALL เนี่ยนะครับแล้วก็บริษัทในเครือ ซี พี ไม่ว่าจะเป็น ซี พี เอฟ ซี พี Merchandise อะไรอย่างเงี้ยนะครับกลุ่ม ซี พี แล้วกันนะครับมีการตัดสินใจที่จะไปซื้อหุ้น นะครับ Tesco นะกลุ่ม Tesco Tesco Lotus เนี่ยทั้งไทยแล้วก็ที่มาเลเซีย อันนี้เป็นผังของเอ่อการถือหุ้นนะครับผมชี้ไปที่ที่ CPALL ใช่ไหมครับซึ่ง CPALL เนี่ยจะมาถือ Tesco เนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งข้อมูลเนี่ยถ้าเกิดเราหาต่อเนี่ยเราก็จะทราบว่าดิวเนี้ยนะครับมีการประเมินไว้คร่าวๆเนี่ยประมาณ สามแสนสามหมื่นแปดพัน ล้านผมตีเป็นตัวเลขกลมๆนะประมาณ หนึ่งหมื่น กับอีกห้าร้อยกว่าล้านเหรียญสหรัฐ นะประมาณ สามแสน กว่าล้าน นะครับซึ่งถ้าเกิดเราดูอย่างเงี้ยเราหาข้อมูลมาเราก็จะพบว่าจากดิวมูลค่า สามแสน กว่าล้านเนี่ยนะครับถ้า ซี พี CPALL เนี่ยจะต้องไปถือประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับก็คือตกอยู่ประมาณสักแสนกว่าล้านบาท แสนกว่าล้านบาททีนี้เรามาดูเนี่ยนะครับถ้าเกิดเอาตรงเนี้ยมาเป็นตัว Project Finance เนี่ยนะครับเราลองมาคิดดูว่าโอเค ถ้าจะต้องใช้เงิน CPALL จะต้องใช้เงินก้อนเนี้ย นะครับ ถ้าเกิด ดี อี สองต่อหนึ่ง นะครับก็คือ กู้ เก้าหมื่น ล้าน นะครับใช้ทุนตัวเองเนี่ยอีกประมาณ สี่หมื่นห้าพัน กว่าล้าน ในขณะที่ถ้าเกิดสมมุติว่า ดี อี สามต่อหนึ่งนะก็จะกู้ประมาณแสนแสนหนึ่งแสนอีก หนึ่งพันสี่ร้อย ล้าน ใช้ทุนตัวเองเนี่ยประมาณ สามหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยนะครับเรามาดูกันตรงนี้ว่าปกติแล้วเนี่ย ดี อี เวลาเราคิดเนี่ยนะครับก็จะเป็นการเอา D ก็คือ debt ใช่ไหมครับเป็น debt รวมนะครับจากงบการเงินเนี่ยเอามาคิดนะครับแล้วก็ใช้ส่วนของผู้ถือหุ้นที่อยู่ในงบการเงินใช่ไหมครับตัว E ก็คือ equity แต่มันเป็นอย่างนี้ครับทุกท่านเวลาเราคิดออกมาเนี่ยถ้าใช้แบบนี้เราจะได้ ดี อี เนี่ยประมาณ สามจุดเจ็ด เท่า ดูแบบนี้เราคิดว่ามันสูง ถูกไหมครับดูแบบนี้เราก็จะมองว่าเอ๊ะ ดี อี ของ CPALL ปัจจุบันเนี่ยสูง แต่ในความจริงแล้วเนี่ยที่ผมพูดมาโดยตลอดนะครับในหลายๆไลฟ์เราก็จะพูดต่อไปเพราะว่ายังมีหลายคนที่ยังไม่เขาเรียกว่าอาจจะยังไม่รู้หรือยังไม่ค่อยเขาเรียกว่ากระจ่างในเรื่องนี้ แล้วผมมองว่าเป็นเรื่องสำคัญผมจะพูดไปเรื่อยๆนั่นก็คือเวลาเราดู ดี อี เนี่ยไม่ว่าจะอยู่ใน fact sheet หรืออยู่ในเว็บไซต์เซ็ตก็ดีเนี่ยหรือเราคำนวณเองก็ดีเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าตัว D ที่เราเอามาคำนวณเนี่ยมันคือหนี้สินรวมถูกไหมแต่ในความจริงแล้วเนี่ยนะครับในทางการเงินนะครับเวลาเขา default กันตามหุ้นกู้ต่างๆนะครับตามตั๋วแลกเงินต่างๆหรือผิดข้อกำหนดทางการเงินเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ตัว D ที่เขาใช้เนี่ยจะไม่ใช้หนี้รวมเพราะว่าหนี้เนี่ยมันมีทั้งมีหนี้ที่มีดอกเบี้ยกับหนี้ที่ไม่มีดอกเบี้ยหนี้ที่มีดอกเบี้ยคือหนี้เงินกู้หนี้ที่ไม่มีดอกเบี้ยคือหนี้อะไรครับหนี้การค้าถูกไหมครับซึ่งหลายๆบริษัทเขาต้องมีกันอยู่แล้วเพราะเขาต้องขอเครดิตของเอ่อคู่ค้าของเขาถูกไหมครับก็จะต้องมีเจ้าหนี้การค้าเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะไม่มีดอกมักจะไม่มีดอกเบี้ยกันเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ว่าโอเคถ้าเกิดเราใช้หนี้รวมเนี่ยเรากำลังรวมที่หนี้ทั้งหมดเลยคือกำลังรวมที่หนี้ที่มีดอกเบี้ยด้วยแล้วก็ไม่มีดอกเบี้ยด้วยนะครับซึ่งมันไม่ตรงมันไม่ตรงกันเวลาที่เอ่อเราไปดูในหุ้นกู้เนี่ยเขาจะมีข้อกำหนดนะครับหรือ debt covenant เนี่ยที่จะกำหนดว่าจะต้องมีเพดานของ ดี อี ห้ามเกินเท่านั้นเท่านี้แต่ใน ดี อี ของข้อกำหนดเหล่านี้เนี่ยจะนับเฉพาะหนี้ที่มีดอกเบี้ยซึ่งก็คือ interest bearing debt นะก็คือเฉพาะหนี้ที่มีดอกเบี้ยเท่านั้นเลยนะครับเขาจะนับกันแบบนี้เพราะนั้นเนี่ยกลับมาเรื่องเดิมถ้าเกิดเรามาหาหนี้ที่มีดอกเบี้ยของ CPALL เนี่ยนะครับโดยใช้เฉพาะหนี้ที่มีดอกเบี้ยหรือ interest bearing debt เนี่ยจากเมื่อกี้ สามจุดเจ็ด เท่าเราจะได้ ดี อี ตัวใหม่นะครับที่คิดเฉพาะหนี้ที่มีดอกเบี้ยเนี่ยได้อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง หนึ่งจุดแปด เท่าเท่านั้นเองนะฮะกรณีคุณณัฐพันธ์ถามว่ากรณี ดี อี ถ้าใช้การออก perp bond มาช่วยได้ไหมก็ก็ที่ผ่านมา CPALL ก็เคยใช้ครับนะครับเพราะทุกวันนี้ CPALL ก็มีมีไอ้นี่อยู่เดี๋ยวผมให้ดูรู้สึกผมน่าจะทำรูปไว้นะคุณณัฐพันธ์นะครับอ่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับโอเคก็จะเห็นเลยเนาะว่าพอเราใช้ ดี อี สองแบบใช่ไหมครับใช้หนี้รวมปุ๊บ สามจุดเจ็ด เท่าเห็นไหม CPALL แต่ถ้าเกิดใช้หนี้ที่มีดอกเบี้ยเนี่ยจะเหลือ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด เท่าคือหายไปเกือบครึ่งนะครับ ทีนี้เนี่ยเราลองมาดูกันค้นหาความจริงกันอ่ะผมดึงหุ้นกู้ในชุดล่าสุดมาเลยเป็นชุดที่แบบใหม่ถอดด้ามเพราะว่าเพิ่งออกขายเนี่ยนะครับในเดือนกันยาที่ผ่านมานี่เองนะครับของ CPALL เรามาดูตรงนี้เอกสารตรงนี้เห็นไหมครับอันดับแรกผมไฮไลท์ไว้ก่อนสิบสี่กันยาเห็นไหมครับเพิ่งออกมาเลยนะครับซึ่งมีทั้งหมดสี่ชุดครบกำหนดไถ่ถอนปีหกแปด อ่า หกหก หกแปด เจ็ดสาม เจ็ดแปด นะครับแต่ละชุดเนี่ยมีไม่เหมือนกันจำได้ไหมครับว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมไลฟ์เรื่อง perp bond นะครับแนะนำว่าใครที่มาฟังสัปดาห์นี้แล้วไม่ได้ฟังสัปดาห์ที่แล้วแนะนำให้กลับไปฟังสัปดาห์ที่แล้วด้วยเพราะสำคัญมากนะครับ แต่อันนี้เป็นหุ้นกู้ธรรมดานะไม่ใช่ perp bond นะครับ เห็นไหมครับเราก็ดูเห็นไหมครับเป็นหุ้นกู้ชนิดระบุชนิดระบุผู้ถือหุ้นประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีหลักประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นอ่าไม่ใช่ perp bond นะครับได้เรตติ้งอ่า double A ลบ ก็ยังอยู่ในระดับ investment grade นะครับระดับ CPALL เนาะนะฮะ อ่ะเลื่อนลงมาดูใจความสำคัญอ่ะวันนี้จะพูดเรื่องนี้เป็นหลัก เห็นไหมครับว่าหน้านี้สำคัญมากผมจะเอ่อซูมเข้าไปให้อีกนิดนึง โอเคเต็มหน้าจอละชัดๆกันไปเลยไฮไลท์สีเหลืองตัวนี้ ผมอ่านให้ฟังนะครับผมบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องของข้อกำหนดในการดำรงอัตราส่วนทางการเงิน นะครับคือหลายคนเนี่ยกังวลแบบนี้กระแสข่าวเนี่ยเขาบอกว่า CPALL เนี่ย จะต้องใช้เงินประมาณ เก้าหมื่น กว่าล้านนะครับจะต้องกู้ประมาณตรงนี้ ซึ่งทำให้ ดี อี ของ CPALL เนี่ย จะสูงจนไปขัดข้อกำหนดของพวกหุ้นกู้ต่างๆที่ตัวเองเคยออกมาชุดก่อนๆนะครับทำให้อาจจะมีปัญหาต้องเพิ่มทุนไงใช่ไหมครับคือก่อนหนี้ไม่ได้ก็ต้องเพิ่มทุนติดเพดานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ในความจริงแล้วเนี่ยเราลองหาความจริงกันเราจะพบเรื่องนี้ครับตามข้อกำหนดเนี่ยนะครับเขาเขียนระบุไว้ชัดเลยอย่างอันนี้คือล่าสุดเลยนะเดือนกันยา ผู้ออกหุ้นกู้จะดำรงไว้ซึ่งอัตราส่วนของหนี้สินสุทธิต่อส่วนทุน net debt to equity เห็นไหมครับสองต่อหนึ่ง สองต่อหนึ่งหมายความว่าอะไรครับอันนี้เห็นไหมว่าเขาไม่บอกว่า interest bearing debt หรือหนี้ที่มีดอกเบี้ยแต่อันนี้เราต้องรู้เองว่าเวลาเราไปอ่านเนี่ยพวกหุ้นกู้นะครับสัญญาทางการเงินต่างๆส่วนใหญ่แล้วจะพูดถึงคำว่าหนี้สินของพวกเขาเนี่ยเขาจะมักจะระบุถึงเลยครับเฉพาะหนี้ที่มีดอกเบี้ยซึ่งถ้าคุณไม่แน่ใจก็ไม่เป็นไรเพราะว่าก็ไม่ได้มีเขียนไว้ถูกไหมครับ ถ้าเกิดคุณไม่มั่นใจผมหาคำตอบให้ก็คือถ้าคุณไม่มั่นใจเวลาเจอแบบตรงเนี้ยปัญหาเรื่องเนี้ยในหุ้นใดๆก็ตาม แนะนำให้โทรเข้าที่บริษัท ไปหาข้อมูลไปสอบถามกับทาง ไอ อาร์ นักทุนสัมพันธ์ของแต่ละบริษัทได้เลย นะฮะ ถ้า ไอ อาร์ ไม่รู้แนะนำเพิ่มอีกนิดนึง รบกวนให้ ไอ อาร์ เขาต่อสายเจ้าหน้าที่แผนกบัญชีที่บริษัทเขาซึ่งต้องมีอยู่แล้ว นะครับเป็นระดับมหาชนได้ต้องมีแผนกต่างๆแบบนี้อยู่แล้ว นะฮะ สองต่อหนึ่ง ซึ่งคุณลองนึกภาพนะ ปัจจุบันมันสาม สามเท่ากว่า แล้วหุ้นกู้ชุดนี้เพิ่งออกมากันยา ลองนึกภาพตามนะครับ เพิ่งออกมาเดือนกันยา ก็คือเมื่อเดือนที่แล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สองต่อหนึ่งตัวเนี้ยจะไม่ได้พูดถึงเดฟที่เป็นหนี้รวมแน่นอนที่รวมหนี้การค้า ถูกไหมครับ เพราะถ้า เพราะถ้าพูดถึงอย่างนั้นก็ออกมาแบบนี้ไม่ได้ถูกไหม ถูกไหมครับ มัน มัน มันดูแย้งกันตั้งแต่ออกหุ้นกู้ชุดล่าสุดออกมาแล้วถูกไหมฮะ นะครับ เอ่อ มีเรื่องต่อไป มีเรื่องต่อไป อันนี้เป็น เป็น เป็นของ เป็นของเฉพาะหุ้นกู้ชุดนี้นะ มีข้อกำหนดไว้ที่ สองต่อหนึ่ง ทีนี้เรามาดูครับ เขามีพูดถึงดีลของ อ่า เทสโก้ด้วยนะครับ มี มีพูดถึงดีลเทสโก้ด้วย เขาบอกว่าอย่างนี้ เขาก็รีวิวมาว่าในเดือนมีนาเนี่ย ได้ไปทำการซื้อ เอ่อ ในเครือของกลุ่มเทสโก้มา ต่อมาไฮไลท์เลย ขอไปที่ไฮไลท์นะครับ เขาบอกว่าเงินทุนเนี่ยนะครับ ของ การทำธุรกรรมซื้อหุ้นในกลุ่มเทสโก้เนี่ยนะครับ ที่ CPALL จะต้องใช้เนี่ยนะครับ ประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน เก้าหมื่นห้าพัน นะ ประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน เก้าหมื่นหกพัน อ่า ตีก็แสนล้านก็ได้นะครับ ตีก็แสนล้าน เพราะว่าคำนวณอัตราแลกเปลี่ยนมาที่ หนึ่ง หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐต่อ สามสิบสอง ก็ขึ้นอยู่กับ อ่า อัตราแลกเปลี่ยนณขณะนั้นด้วย นะครับ ตีซะว่าแสนล้าน แหล่งเงินทุนของบริษัทในการลงทุนดังกล่าว จะมาจากการกู้ยืมจากสถาบันการเงิน ซึ่งแม้เงินกู้ดังกล่าวจะส่งผลให้อัตราหนี้สินสุทธิต่อส่วนของผู้ถือหุ้น ก็คือ the interest bearing debt นะครับ ต่อ E ตามข้อกำหนดสิทธิ์หุ้นกู้ของบริษัทสูงขึ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสอง เท่า เห็นไหมครับ จะต้องจ่ายเงินแสนล้าน และจะต้องมีการกู้ยืมจากสถาบันการเงิน ซึ่งการกู้ยืมเนี่ยจะทำให้ D เอ่อ ดี อี ซึ่ง จะนับรวมเฉพาะหนี้ที่มีดอกเบี้ยเนี่ยสูงขึ้นมาแค่ หนึ่งจุดเจ็ดสอง เท่า แต่จะไม่ทำให้บริษัทผิดข้อปฏิบัติทางการเงิน ก็คือ financial covenant ใดๆ ภายใต้สัญญา กู้หรือหุ้นกู้ใดๆที่บริษัทมีหนี้ค้างชำระอยู่ในปัจจุบัน ประโยคนี้เป็นประโยคที่ตอบทุกเขาเรียกว่าความสงสัยในการเพิ่มทุนของรอบนี้เลย นะครับ ตอบได้หมดเลย ว่าเป็นไงครับ อันนี้เพราะอันนี้หุ้นกู้ของบริษัทตอบเองถูกป่ะใช่ไหมครับ หุ้นกู้เขาตอบของเขาเองในในตัวหุ้นกู้เองก็มีการบอกไว้อยู่แล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นใครที่สงสัยเนี่ยนะครับ ประโยคนี้จะเคลียร์เรื่องนี้ในใจคุณไปได้เลย นะครับ จะเคลียร์เรื่องนี้เลย ก็คือกู้ จากกู้มาซื้อ แล้วถ้ากู้แล้วเนี่ยก็จะมี ดี อี สูงขึ้นมาอยู่ในระดับ หนึ่งจุดเจ็ดสอง เท่า นะครับ เนาะอ่าอันนี้น่าจะหายหายคาใจกันไปหลายหลายคนเนาะใครที่ ใครที่ก่อนมาฟังไลฟ์ครั้งเนี้ย กังวลมั่งพิมพ์หนึ่งนะพิมพ์หนึ่งอยากรู้ว่ามีคนกังวลเยอะไหม นะครับขอเก็บ database นิดหนึ่งนะครับขอดูสถิติหน่อยนะครับอ่ะพิมพ์หนึ่งมาไม่ต้องเขินกันบอกเล่ากันมาอยากจะฟัง นะครับอ่ะโอเคอันนี้เรารู้กันแล้วเนาะว่าเป็นเรื่องของ เราก็เคลียร์ประเด็นนี้ไป นะครับ มีอีกเบาะแสหนึ่งอ่ะผมให้ดูนะครับเป็นข่าวที่ออกมาเมื่อยี่สิบเก้าตุลา หมาดๆเลย นะครับอันนี้มาจากเว็บไซต์ของบริษัทเองเขาบอกว่าตามที่มีกระแสข่าวว่า CPALL เตรียมเพิ่มทุนนั้นขอยืนยันว่าขณะนี้ไม่มีนโยบายในการเพิ่มทุนแต่อย่างใด นะครับเนื่องจากผลจากการออกเสนอขายหุ้นกู้ CPALL เมื่อกันยายนที่ผ่านมาได้รับการตอบรับจากผู้ลงทุนเป็นอย่างดีจนทำให้บริษัทสามารถออกหุ้นกู้ ได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ นะครับอันนี้ผู้ที่ชี้แจงคืออะไรครับสำนักบริหารการสื่อสารและภาพลักษณ์องค์กรบมจ CPALL คือบริษัทบอกเองนั่นแหละ ไหนมานะครับ มาถึงความเรื่องที่สองกระแสข่าวที่สองครับเป็นความกังวลเรื่องอะไรครับการครบกำหนดเวลาคือดิวเนี่ยประกาศมาตั้งแต่มีนานึกภาพนะประกาศมาตั้งแต่มีนาตอนต้นปีนะผ่านมาตรงนี้ท่านลองนับตั้งแต่เมษาไล่มาเป็นไงครับจนถึงตรงนี้เนี่ยเจ็ดเดือนละ ถูกไหมจนตรงนี้เจ็ดเดือนละ ซึ่งหลายคนก็กังวลเรื่องตรงนี้ว่าตกลงแล้วดิวเนี่ยเป็นยังไงบ้างเรื่องดิวที่ซื้อเทสโก้เนี่ยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันแต่ก่อนจะไปเรื่องนั้นครับฝากทุกท่านฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เนาะศูนย์บัญชาการหลักของเพจของ Channel เราเนี่ยอยู่ที่เพจแห่งนี้นะครับแฟนเพจเล่าเรื่องหุ้น by โอ๊กเนาะแนะนำให้มากดไลค์กด Follow กันไว้นะครับเดี๋ยวปีหน้าจะมีคอร์สฟรีนะเป็นคอร์สประจำปีซึ่งจะสอนอยู่ใน Facebook อย่างเดียวนะแนะนำให้มากดไลค์กด Follow ไว้ได้เลย นะครับเอาแล้วเอาละเรามาถึง เรื่อง ที่สอง นะครับ จริงๆเรื่องนี้มีบอกไว้นะครับเป็นหัวข้อที่สิบในเอกสารที่ ชี้แจงมาว่าตอนนั้นที่มีการจะซื้อ กิจการของกลุ่ม เทสโก้ เขาบอกว่าการที่ดีลเนี่ยจะสำเร็จลุล่วงได้เนี่ยนะครับจะต้องมีข้อกำหนดบางอย่างซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยมีข้อกำหนดเรื่องนี้ครับก็คือการที่ สำนักงานคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้านะครับอนุญาตให้ Tesco Holding Limited เนี่ยนะครับขายหุ้นใน Tesco ประเทศไทยให้แก่บริษัทในเครือของ ซี พี นะครับ เอาล่ะพอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ เรามาดูข่าว อันนี้เป็นข่าวจากประชาชาตินะประชาชาติ ดอท เน็ต นะประชาชาติธุรกิจนั่นเองเป็นข่าวที่ออกมาเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าอีกแล้วเขาบอกว่า ซี พี ดีลของ ซี พี Tesco Lotus เนี่ยลุ้นอีกสิบห้าวันนะบอร์ด ยืดเอ่อยืดเคาะผลควบรวมกิจการอ่ะเรามาอ่านข่าวเขาบอกว่าการประชุมบอร์ดครับของคณะคณะกรรมการแข่งขันทางการค้าเนี่ยนะครับ นะครับ คุณสกลวรัญยูวัฒนาถ้าอ่าอ่านออกเสียงผิดต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ประธานกรรมการการแข่งขันทางการค้าเปิดเผยว่าในวันที่ยี่สิบเก้าตุลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับได้มีการประชุมหารือเรื่องของดีลระหว่างเครือ ซี พี กับ เทสโก้ นะครับ เบื้องต้นการกำหนดกรอบการพิจารณาควบรวมกิจการของดีลเนี่ยนะครับจะครบกำหนดเก้าสิบวันก็คือตุลาสิ้นที่เดือนตุลาที่ผ่านมา แต่ซึ่งตามกฎหมายเนี่ยนะครับ สามารถที่จะขยายออกไปได้อีกสิบห้าวัน นะครับโดยที่ประชุมมีแนวโน้มว่าจะขยายเวลาการพิจารณาออกไปเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดความรอบคอบมากที่สุด เป็นไงครับ แสดงว่า ครบกำหนดหรือยัง ครบกำหนดแล้ว แต่ถ้าเกิดอ่านข่าวปุ๊บหาข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึงจะรู้ว่าอะไรครับอ๋อ บอร์ดเนี่ยมีมติแล้วว่า เลื่อนออกไปอีกได้รอไปอีกสิบห้าวัน นะครับแล้วจริงๆถ้าเกิดอ่านไส้ในลงไปอีกเนี่ยก็ยังยังเลื่อนได้อีกนะยังเลื่อนได้อีกนะเพราะว่าดีลมันใหญ่มากถูกไหมครับ นะครับ มันแสดงว่าเอ่อ ถ้าเรากังวลเรื่องนี้ด้วย ถ้าเรากำลังกังวลเรื่องเรื่องนี้ด้วยว่าเอ๊ะครบกำหนดแล้วเนี่ยอ่ะเราก็น่าจะได้คำตอบแล้วว่าเป็นไงครับ ยังไม่ถึงที่สุดมันไม่ใช่แบบนั้นที่เรากังวลอยู่ก็เลิกกังวลได้แล้วนะครับเลิกกังวลได้แล้วใครที่กังวลกับสองเรื่องนี้ที่ผ่านมานะครับใครที่กังวลกับสองเรื่องนี้ที่ผ่านมาก็ไม่ต้องกังวลแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเอาข่าวมาสรุปให้ดูตั้งประเด็นไว้แล้วก็ หาคำตอบให้ดูว่าคำตอบที่ผมหามาเนี่ยเป็นยังไงสำหรับท่านที่ไม่สบายใจนะไม่สบายใจเพราะว่าก็มีหลายคนถามมาใช่ไหมครับ CPALL ก็ลงมาตลอดแล้วก็ถามมาผมก็ถามว่าไอ้กังวลอะไรแล้วแล้วที่มันลงน่ะ คนที่ถามเนี่ยกังวลอะไรเขาก็บอกว่าเขากังวลว่าเรื่องเพิ่มทุน ผมก็อ่านแป๊บนึงแล้วก็บอกว่ามันไม่น่าจะใช่นะก็เลยเอามาทำไลฟ์ให้พวกเราฟังผมคิดว่าน่าจะมีเยอะแล้วก็มีหลายคนที่กังวลอยู่จริงๆเนาะดูจากเมื่อกี้ที่พิมพ์หนึ่งกันมา ทีนี้นะครับ อ่ะก่อนจากกันมีให้อีกเรื่องหนึ่ง นะครับอ่ะทีนี้เอาใจสายกราฟบ้างนะครับบางทีสายกราฟนานๆมาทีคือตรงนี้เนี่ยนะครับ CPALL เนี่ยกราฟเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับก็ต้องบอกว่ามันมีจุดน่าสังเกตอยู่เรื่องหนึ่งนะครับเป็นจุดน่าสังเกตก็คือก็ต้องบอกว่าเอ่อตรงบริเวณประมาณห้าสิบสองบาท ห้าสิบสองบาทตรงเนี้ยแนวตรงเนี้ยถ้าเราดูภาพใหญ่ก็คือผมใช้กราฟมันแนวตรงเนี้ยจริงๆแล้วเคยเป็นแนวต้านมาก่อน นะเป็นแนวต้านมาก่อนแล้วจริงๆแล้วที่มันลงมันมีเหตุผลของมันนะนะครับตามหลักการของ resistance become support ไง แนวต้านกลายเป็นแนวรับ นะครับซึ่งมีนัยยะนะห้าสิบสองบาทนี่มีนัยยะนะครับเพราะว่ามันเคยเป็นแนวต้าน นะครับมาอย่างน้อยสองครั้งที่ผมวงกลมไว้อันนี้เป็นกราฟมันด้วยนะ นะถ้าเกิดใครไปดูโปรแกรมกราฟหลังจากนี้ก็จะเห็นตรงกันเราไปเปิดดูได้ ซึ่งครั้งที่สามเนี่ยในวงกลมที่สามเนี่ยก็คือเบรกขึ้นไปเลยคือทะลุแนวต้านนี้ขึ้นไปได้เลย นะครับ แสดงว่าสมมุติเนี่ยถ้าเวลาผมมองเนี่ยผมจะมองว่าห้าสิบสองบาทเนี่ย มีนัยยะ เป็นแนวรับที่มีนัยยะมีนัยยะสำคัญ นะเพราะว่าเคยเป็นแนวต้านเดิมมาก่อนนะครับแต่ผมจะบอกพวกคุณอย่างนี้ครับคือแนวรับใดๆก็แล้วแต่ส่วนตัวผมเนี่ย ผมใช้เป็นเพียงจุดเฝ้า นะครับเพื่อรอสัญญาณกลับตัวคือบางทีลงมาถึงมันไม่มีสัญญาณกลับตัวนะมันลงแบบเลยป้ายมานึกออกปะ มันมันลงแบบเลยป้ายพอนึกออกไหมครับลองกลับไปดูลองกลับไปดูภาพนี้ครั้งที่สามที่มันเบรกหรือทะลุขึ้นไปเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้เหมือนกันเห็นป่ะสมมุติว่าถ้ามันติด แนวต้านครั้งที่สามตรงห้าสิบสองบาท เมื่อช่วงนั้น แล้วมันจะไม่ผ่านมันก็จะกลับตัวลงไปจริงไหม ไม่ได้เกิดสัญญาณการกลับตัวลงไป ถูกไหมครับเหมือนกันวันนี้ พอกำลังจะลงมาเทสตรงนี้ ในมุมมองผมคือเป็นจุดที่ควรเฝ้าเพื่อรอสัญญาณกลับตัว ไม่ใช่จุดที่ไปทุ่มหมดตัวนะครับ บอกเฮ้ยลงมาแล้วมันจะไม่ลงไปต่ำกว่านี้แล้วเราขายบ้านขายรถนะครับ ทำอะไร แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ทุ่มเทแบบหมดตัวเลยนะครับซึ่งซึ่งผมไม่แนะนำแบบนี้นะครับส่วนตัวผมจะใช้แบบนี้เพราะว่า ประสบการณ์ผมหมายถึงว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยตอนเริ่มเล่นหุ้นแรกๆเนี่ยผมก็แบบโอ้โหตรงนี้แนวต้านแนวรับเป๊ะๆนู่นนี่นี่นั่น ลงมาปุ๊บซื้อเลยเอาไว้ไว้ก่อนนะครับหลายๆครั้งมือขาดนะหลายๆครั้งแบบมือขาดนะฮะนี่เราแชร์ให้ฟัง จนผมก็ได้ข้อสรุปกับตัวเองว่าจุดใดๆก็แล้วแต่เวลาผมที่เรามองเนี่ย เราเป็นจุดสังเกตการเป็นจุดที่เราให้น้ำหนักดีกว่าแล้วเรารอดูว่าตรงจุดตรงนั้นเนี่ย ถ้ามันเป็นเหมือนที่เราคิด มันจะต้องมีสัญญาณบางอย่างที่มันจะ ไม่ว่าจะเป็นแนวรับหรือแนวต้านเนี่ยมันจะพลิกตัว นะครับ เนาะอันนี้ก็หวังว่า ทุกท่านเนี่ยได้เห็นประโยคนี้แล้วอาจจะฉุกใจคิดได้อาจจะเตือนพวกเราได้บ้างนะครับ โอเคนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าเรื่องราวในค่ำคืนนี้นะหากท่านชอบเรื่องราวในค่ำคืนนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็กลับมาพบกันทุกวันอาทิตย์เวลาสองทุ่มนะครับช่วงนี้งบกำลังออกใช่ไหมครับก็เราเรากำลังจะเข้าสู่เรื่องราวของการฤดูของการสรุปงบนะแต่ไตรมาสสามที่จะถึงวันนี้ผมโอ๊คขออนุญาตลาไปก่อนหากมีข้อสงสัยครับสามารถแอดไลน์มาถามกันได้มาแลกเปลี่ยนมาพูดคุยกันได้ครับที่ ไลน์ แอท สต็อกโท นะครับ เอ แอท แล้วก็ เอส ที โอ ซี เค ที โอ แอล ดี วันนี้ผมโอ๊คขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันอาทิตย์เวลาสองทุ่มที่เพจเล่าเรื่องหุ้นแห่งนี้วันนี้สวัสดีครับ